นี้เรามาทำเต้าเจี้ยวหลนนะครับเตรียมหอมแดงซอย 50 กรัมพริกหยวกน้ำมะขามเปียก 2-3 ช้อนเอาไว้ปรุงรสนะฮะกุ้งสับหยาบ 3-4 ขีด นะครับ กะทิ 300 กรัม แล้วก็ จากนั้นเนี่ยนำกะทินะครับเทลงไปในเตานะครับแล้วก็เคี่ยวให้แตกมัน นะครับ พอมันแตกมันแล้วเนี่ยนะเราก็ เตรียมเอา อย่างอื่นเข้าไปใส่ได้เลยนะฮะอันนี้คือใส่เต้าเจี้ยวขาวบดละเอียด คนให้เข้ากัน คนไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้มันเข้ากันนะครับแล้วก็เข้ากันแล้วเนี่ยก็ใส่หอมแดงที่เตรียมไว้ใส่ลงไป แล้วก็คน ให้เข้ากัน นะครับ คนไปคนมาเสร็จปุ๊บ เราก็ ใส่กุ้งสับที่เราเตรียมไว้เนี่ยลงไป แล้วก็คนจนสุกนะครับ คนไปเรื่อยๆดูดีๆเอาให้มันสุก เสร็จแล้วเนี่ยสุกแล้วเราก็ปรุงรสเลย ด้วยน้ำตาลปี๊บน้ำปลาน้ำ มะขามเปียกนะครับแล้วก็ใส่ไข่ที่ตีไว้ลงไปให้มันข้นขึ้น นะครับ พอไข่ ดูแล้วว่าสุกแล้ว นะครับ ก็ เป็นอันเสร็จเราใส่พริกที่เราเตรียมลงไปนะครับ คนนิดนึง ให้เข้ากัน นะครับ เสร็จแล้วก็เราก็จะได้มาเป็นนี่ เต้าเจี้ยวหลนนะครับ สวยงามน่าทานครับ